ลอกต้นไม้เพื่ออะไรนะครับ ต้นไม้ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นต้นสมุนไพรที่เรียกว่าอบเชยนะครับ ซึ่งต้นอบเชยเป็นสมุนไพรที่มีความสำคัญทั้งทางวัฒนธรรมและการแพทย์ในประเทศจีน การนำอบเชยมาใช้ประโยชน์อย่างถูกต้อง จะช่วยให้เราได้รับประโยชน์สูงสุดจากสรรพคุณของสมุนไพรชนิดนี้นะครับ หน้าตาของต้นอบเชย ต้นอบเชยเป็นไม้ยืนต้นที่มีลักษณะเด่นคือเปลือกที่มีกลิ่นหอมฉุน ซึ่งเป็นส่วนที่นำมาใช้ปรุงอาหารและทำยา นอกจากเปลือกแล้ว ส่วนอื่นๆของต้นอบเชยก็มีลักษณะที่น่าสนใจเช่นกัน ลักษณะทั่วไปของต้นอบเชย ลำต้นสูงประมาณ 15-20 เมตร เปลือกนอกสีน้ำตาลอมเทา มีรอยแตกเป็นสะเก็ดเล็กๆ เปลือกในมีสีน้ำตาลอมแดงและมีกลิ่นหอม ส่วนใบนะครับ ใบเดี่ยวรูปขอบขนาน อบเชยที่เราพบเห็นกันทั่วไปมีหลายชนิด ได้แก่ อบเชยจีน มีลำต้นสูงใหญ่ เปลือกหนาและหยาบกว่าชนิดอื่นๆ อบเชยเทศ มีลำต้นขนาดกลาง เปลือกบาง และเรียบกว่าอบเชยจีน อบเชยไทยพบได้ในประเทศไทย มีลักษณะคล้ายอบเชยจีนแต่ขนาดเล็กกว่า ส่วนที่นำมาใช้ประโยชน์มากที่สุดของต้นอบเชยก็คือเปลือก ซึ่งมีกลิ่นหอมฉุนและรสชาติหวานอมเผ็ด นอกจากนี้ใบและผลของอบเชยก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกัน โดยเฉพาะในทางการแพทย์แผนไทย สรรพคุณของอบเชย อบเชยก็มีสรรพคุณทางยาหลายประการ เช่น ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น การลอกเปลือกต้นอบเชยเป็นกระบวนการที่จำเป็นในการเก็บเกี่ยวอบเชยที่เราใช้ปรุงอาหารกัน เพราะส่วนใหญ่ที่ให้กลิ่นหอมและรสชาติเฉพาะตัวของอบเชยนั้น อยู่ในเปลือกชั้นในของต้นอบเชย เหตุผลที่ต้องลอกเปลือกก็เพื่อให้ได้ต้นอบเชยครับ เปลือกชั้นในของต้นอบเชยเมื่อนำไปตากแห้ง จะหดตัวและม้วนเป็นแท่ง ซึ่งเป็นอบเชยที่เราเห็นและใช้กันนั่นเอง การกระตุ้นให้ต้นไม้สร้างเปลือกใหม่ การลอกเปลือกออกบางส่วนจะกระตุ้นให้ต้นไม้สร้างเปลือกชั้นในขึ้นมาใหม่ ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวอบเชยได้อีกในอนาคต โดยทั่วไปแล้วจะลอกเปลือกออกจากลำต้นของต้นอบเชยเป็นแถบๆ โดยจะไม่ลอกเปลือกออกทั้งหมดรอบต้น ก็เพื่อให้ต้นไม้ยังมีชีวิตอยู่ และก็สามารถสร้างเปลือกใหม่ได้